สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามา ทานข้าวกับน้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิ วันนี้เราตำด้วยพริกหอมนะคะพริกขี้นกพริกขี้หนูพริกขี้นกเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็มีผัก มีกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้ง กวางตุ้งฮ่องเต้แล้วก็แตงกวานะคะ แล้วก็มีปลาทรีนะคะ ไม่ใช่ปลาทูนะคะ ปลาที นี่นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ปลาปกติเป็นปลาทูใช่ไหม แต่วันนี้เป็นปลาทีค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ เมนูบ้านๆ เมนูเร่งด่วนนะคะ เมนูง่ายๆของสาวเมืองสิงห์นะคะ นี่นะคะ ผักสดๆนะคะ แล้วก็ปลาทรีนะคะ ทานด้วยกันนะคะ มื้อเย็นนี้ใครยังไม่มีเมนูอะไรนะคะ มาทานกับสาวเมืองสิงห์ได้เลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยนะคะ เดี๋ยวสาวเมืองสิงห์ สาวเมืองสิงห์จะไปเสิร์ฟถึงบ้านเลยนะคะ บ้านไหนยังไม่ได้ทานข้าว มาทานข้าวกับสาวเมืองสิงห์นะคะแซ่บนัวครัวเมืองสิงห์นะคะ วันนี้ตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยค่ะ เราจะไปเสิร์ฟกันแล้ว เราจะไปเสิร์ฟกันแล้วนะคะ ผักก็สดนะคะ ผักสดสดแตงกวากวางตุ้งสดสดเลยนะคะ ปลาทูก็หน้างอคอหักนะคะ หน้างอคอหัก ปลาทีนะคะ ไม่ใช่ปลาทู ปลาที หิวก็ตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยค่ะ สาวเมืองสิงห์จะเอาไปเสิร์ฟให้ถึงบ้านเลยนะคะ บ้านไหนอยากทานน้ำพริกปลาทูนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อันนี้น้ำพริกนะคะ นี่น้ำพริกนะคะ อันนู้นปลาทูนะคะ ถึงจะเรียกว่าน้ำพริกปลาทูนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ